ประพฤติตนดี มีความสุข คือคำขวัญประจำโรงเรียนของโรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยาของเรา โดยมีอัตลักษณ์คือ ประพฤติตนดี มีคุณธรรม เลิศล้ำจิตอาสา และมีเอกลักษณ์คือ ไหว้งามตามมารยาทไทย โรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา ชื่อเดิมคือโรงเรียนสุธรรมวิทยา ตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2528 โดยหลวงพ่อพระราชพรหมยาน สังกัดกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ในปีพุทธศักราช 2530 ได้เปลี่ยนระบบการเรียนการสอนเป็นรูปแบบของโรงเรียนผู้ใหญ่ ประเภทชั้นเรียน สังกัดสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2547 ได้มีการเปลี่ยนแปลงจัดตั้งโรงเรียนในรูปแบบโรงเรียนเอกชนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา โดยยังใช้ชื่อโรงเรียนเป็น โรงเรียนพระสุธรรมยานเถระวิทยา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน โดยสถานที่ตั้งโรงเรียนเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดท่าซุง มีพื้นที่ 8 ไร่ 3 งาน 68 ตารางวา มีอาคาร2หลัง เป็นอาคารคอนกรีตสูง 4 ชั้น สร้างล้อมรอบพื้นที่ทั้ง 4 ด้าน ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งในระดับชั้นมัธยมปลายจัดเป็นสายวิทย์คณิตและศิลป์คำนวณ มีคณะครูและบุคลากรจำนวน 40 ท่าน มีท่านพระครูปลัดสมนึกสุธรรมธีรสัทโท เจ้าอาวาสวัดท่าซุงเป็นผู้รับใบอนุญาต ท่านพระครูสังฆรักษ์สุรจิตสุรจิตโต รองเจ้าอาวาสเป็นผู้จัดการ ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์สุธรรมทิติยาโน เป็นผู้แทนผู้รับใบอนุญาต และท่านอาจารย์นิพาเจนกสิศาสตร์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งโรงเรียน เพื่ออบรมนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม และจริยธรรมที่ดี ตามคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านปู่ท่านย่า และพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคณะครูและนักเรียน โดยประพฤติตามหลักศีลห้า กรรมบท10 สังคหวัตถุ4 พรหมวิหาร4 อีกทั้งมีการสวดมนต์ ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และเจริญสมาธิหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ นอกจากนี้ยังมีการช่วยเหลือในเรื่องทุนการศึกษาที่หลวงพ่อพระราชพรหมยานได้ตั้งกองทุนไว้ โดยให้ทุนการศึกษาส่งเรียนจนจบทุกขั้นปริญญาตามความสามารถของแต่ละคน โดยไม่ต้องใช้ทุนคืน ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักเรียนรับทุนการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทจำนวนประมาณ 200 คน คิดเป็นเงินประมาณ 500,000 บาทต่อเดือน หรือประมาณ 6 ล้านบาทต่อปี ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คณะครูและนักเรียนยังได้ช่วยเหลือและเข้าร่วมกิจกรรมงานสงฆ์ต่างๆ เช่น งานวันวิสาขบูชา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา และงานถวายผ้ากฐิน รวมทั้งงานอุปสมบท ถวายพระราชกุศลธุดงควัตรประจำปี นอกจากการช่วยงานสงฆ์แล้ว มีการบรรพชาสามเณรและพราหมณ์หญิง ในช่วงปิดภาคเรียนฤดูร้อนของทุกปี โดยนักเรียนทุกคนต่างช่วยเหลือกันทำงาน และตั้งใจปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเพื่อตอบแทนพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานที่เมตตาสงเคราะห์นักเรียนทุกคน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียน เช่น การทำพิธีถวายพระพรชัยมงคล หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อปลูกฝังถึงความจงรักภักดีให้แก่เด็กนักเรียน การเจริญพระกรรมฐาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล การจัดพิธีวันไหว้ครู และทำบุญโรงเรียนประจำปี มีพิธีบวงสรวงที่บริเวณหน้ามณฑปประจำโรงเรียน ซึ่งบายศรีและโต๊ะจีบผ้าที่นำมาบวงสรวงนั้น มาจากฝีมือของนักเรียนชมรมการงาน มีนักเรียนรำถวายมือจากชมรมนาฏศิลป์ไทย นักเรียนบรรเลงเพลงจากชมรมดนตรีไทย และนักเรียนทุกคนจะร่วมกันขับร้องเพลงประจำโรงเรียน ปัจจุบันมีการจัดกิจกรรมการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ที่บริเวณแปลงสาธิตของวัดท่าซุง โดยมีคณะครูนักเรียนเป็นผู้ดูแล และยังมีชมรมไฟฟ้า ชมรมประปา และชมรมโยธวาทิต ซึ่งมีทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เพื่อนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง และที่สำคัญคือ ชมรมการตลาด ที่ทำให้นักเรียนรู้จักการบริหารจัดการ เรียนรู้ทิศทางการตลาด ฝึกฝนด้านการโฆษณา การเงินและการบัญชี รวมถึงการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อนำมาจำหน่าย ซึ่งมีทั้งการตั้งร้านค้าจำหน่ายในวัด และร้านค้าออนไลน์ นอกจากชมรมดังกล่าว คณะครูและนักเรียนทุกคนยังได้ร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ มีการทำกิจกรรมเพื่อสังคมในลักษณะต่างๆ เช่น การทำความสะอาดถนนสาธารณะ การทำความสะอาดท่าเรือข้ามฟาก การเก็บผักตบชวา ทำความสะอาดแม่น้ำคูคลอง รวมถึงการมีส่วนร่วมสนับสนุนในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมกับวัดท่าซุง อาทิเช่น การสร้างโรงพยาบาล และบริจาคเครื่องมือแพทย์ การมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ศูนย์การศึกษาพิเศษ รวมถึงการขุดลอกคูคลอง เป็นต้น จากกิจกรรมต่างๆดังกล่าว ล้วนเป็นเครื่องหล่อหลอมให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางด้านวิชาการที่ดี รวมทั้งผลสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา นักเรียนสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ 100% มาโดยตลอด ซึ่งในจำนวนนี้มีนักเรียนที่สามารถศึกษาต่อในต่างประเทศได้ประมาณ 10-20% ในแต่ละปี นอกจากนี้ยังได้รับผลการประเมินคุณภาพทางการศึกษารอบที่ 1 ถึงรอบที่ 3 อยู่ในระดับดีมาก ซึ่งมีเพียง 354 แห่ง จากจำนวนสถานศึกษา 31,797 แห่งทั่วประเทศ คิดเป็น 1.11% รวมทั้งผลการประเมินคุณภาพทางการศึกษารอบที่ 4 ได้รับผลการประเมินอยู่ในระดับดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน พวกเราจะขอร่วมแรงร่วมใจกันทำความดีและงานสาธารณประโยชน์ เพื่อเป็นกำลังหลักของประเทศชาติและพระศาสนาสืบต่อไป ดังคำขวัญของโรงเรียนที่ว่า ประพฤติตนดี มีความสุข